คลิปนี้นะครับไม่รู้ว่าจะได้ไหมนะครับแต่ถ้าไม่ได้นะครับ ก็ถือว่ายังได้ความรู้ในเรื่องของการวาง IC นะ ก็ ทำให้ผู้ชมไม่เสียเวลานะ อย่างน้อยถ้ามันไม่ได้เนี่ยนะครับเพื่อนๆก็ได้ความรู้เรื่องการวาง IC ไป นะครับผมเองก็แค่ เสียต้นทุนค่าชิปไปหลายร้อยบาทเท่านั้นเองนะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ
หลังจากที่เราเอาชิปออกเนาะด้วยลมร้อนเนี่ยนะครับพินมันก็จะสวยเหมือนเดิมนะครับเพราะว่า นะครับเพราะอะไรถึงต้องใช้ลมร้อนครับ อย่างพินพวกนี้นะครับเขาขูดขามาเล็กมากนะครับ เล็กมากเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าเราใช้หัวบัดกรีในการเอาออกเนี่ยนะครับ ขาเขามันเล็กมากเนี่ยมันอาจจะ เหิบมันอาจจะลอกออกได้ง่ายๆเลย นะครับเพราะฉะนั้นต้องถนอมพินเขา แต่ตอนที่เราวางเราใช้บัดกรีได้ครับบัดกรีไล่แต้มทีละขาเลย1 2 3 4อย่างเงี้ยทั้งหมดมี100ขานะครับก็ประมาณนั้น นะครับ เนี่ยครับเห็นไหม เข็มที่อยู่ตำแหน่งนี้นะครับนี่ เข็ม เนี่ยตำแหน่งพวกนี้นะครับเนี่ย ก็คือไป control เข็มนะครับเป็นไฟเลี้ยงเข็มนะครับเข้ามาตำแหน่งนี้ นะครับเดี๋ยวเรามาวัด recheck ดูนะครับ เดี๋ยวผมวัด recheck ให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะต้องเอาลวดนะครับลวดซับตะกั่วนะครับซับขาเขาให้แบนนะครับจากนั้นเราถึงจะวางได้ เพราะว่าถ้าเราไม่ซับขาเขาให้แบนนะตะกั่วเขาจะมน เวลาเราวาง IC เข้าไปเนี่ย IC อาจจะ บิดได้นะบิดไปอีกฝั่งหนึ่งเราเอาลวดซับตะกั่วซับออกครับซับออกให้แบนนะ แบนจากนั้นเราก็วางลงไป อันนี้เป็น IC เก่าครับเนี่ย IC เก่าออกมาแล้วนะครับเอาลมร้อนออกปุ๊ดเดียวเลยนะครับ เนี่ยข้างล่างเขาก็จะหยอดกาวมาเห็นไหมเราถึงต้องใช้ลมร้อน ถ้าเราใช้ ตะกั่วโลเทมนะครับ ก็ไม่ออกครับ เพราะว่าอะไรข้างล่างเขาติดกาวมานะครับอันนี้ลมร้อนออกประมาณ20วิเองผมเป่าลมร้อนประมาณ20วิปุ๊ดแป๊บเดียว พอขาเขาละลายเนี่ยก็เขี่ยวง่ายๆเลยนะประมาณนั้นนะ นี่ IC ใหม่นะผมซื้อมานะครับ ก็เป็น IC เบอร์เดียวกันเลยนะครับนี่ เป็น IC ใหม่นะเนี่ยเบอร์นี้นะ T5AX6F-5CR7 นะครับตัวนี้นะ เราไม่รู้ว่าจะได้ไหมนะครับก็คลิปนี้แหละเราจะได้รู้กันนะครับ
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna Play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love.
วิธีการ เอาลวดซับตะกั่วขาที่เป็นพินแบบนี้นะครับเราจะต้องดูว่าพินเขานะครับ มันสุดตรงไหนนะครับวิธีการเราจะต้องเอาตะกั่วเอาลวดซับตะกั่วแบบนี้นะครับเราปาดเข้าไปข้างใน นะครับเพราะถ้าเราปาดเสยออกมาข้างนอกเนี่ยเราปาดจากข้างในมาข้างนอกเนี่ย พินตรงนี้อาจจะโค้งตามลวดซับตะกั่วมาได้นะครับมันอาจจะบิดงอได้เราจะต้องดู เราจะต้องทำให้ตามน้ำไป นะครับเราดูว่าลายมันไปทางไหนแล้วก็ ปึ๊ดเข้าไปข้างใน ปึ๊ดเข้าไปข้างในเนี่ยเห็นไหมมันก็จะคมแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ นี่นะ เราก็ โรยฟักไปก่อนนะครับใช้แปรงนะครับแปรงทาฟักลงไปนะครับแล้วก็3 2 1ปึ๊ดเข้าไปปึ๊ดเข้าไปข้างในนะครับเนี่ย3 2 1ปึ๊ดเข้าไปข้างในนี่ก็จะแบนสวยอย่างนี้เลยนะครับนี่ แบนสวยๆอย่างนี้เลยนะครับมันก็จะแบนเห็นไหมแบนหมดแล้ว เราจะต้องปัดออกจากตัวนะครับอย่าไปเสยเข้ามานะครับเพราะบางที มันอยู่ที่ตำแหน่งปลายตะกั่วของเรานะครับ มันอยู่ที่ตำแหน่งปลายหัวบัดกรีเราเนี่ยนะครับปกติเราจะถนัดการผลักออกจากตัวนะครับผลักออกจากตัวอย่างนี้นะ แล้วก็ลวดซับตะกั่วก็ ตัดออกบ่อยๆนะครับ เพราะว่าหลังจากที่มันโดนตะกั่วไปแล้วนะครับมันจะแข็งนะครับ โอเคนะครับต่อกันนะครับ3 2 1ปึ๊ดนี่เห็นไหม3 2 1ปึ๊ดเข้าไปเนี่ย3 2 1ปึ๊ดนี่3 2 1ปึ๊ดเข้าไป3 2 1 3 2 1ปึ๊ดเข้าไปนี่เสร็จแล้วเห็นไหม
เป็นบ้านเครื่องเสียงสเตอริโอครับหรือจะเป็นด้านลำโพงเก่าเราก็รับซื้อนะครับ ท่านพ่อบ้านแม่บ้านนะครับที่อยู่ด้านหน้าด้านในซ้ายขวาก็ดีครับมีเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับที่เก่าแล้วเสียแล้วนะครับต้องการจะขายก็ยกมือดังปักมือเรียกกันได้เรารับซื้อนะครับแอร์เก่าตู้เย็นเก่าเครื่องซักผ้าเก่าคอมพิวเตอร์เก่า
ก็ทำความสะอาด เวลาที่ ทำความสะอาดนะครับก็ พยายามเช็ดเข้าไปข้างในนะครับ เช็ดจากนอกไปในนะครับเนี่ยแบบนี้แบบนี้นะครับแบบนี้ จะทำให้พินไม่หักไม่งอนะครับ หรือเฉียงๆก็ได้นะครับหรือต้องเช็ดเข้าไปข้างในก็ได้ แบบนี้นะครับ นี่สวยๆนะครับ คลิปนี้นะครับไม่รู้ว่าจะได้ไหมนะครับแต่ถ้าไม่ได้นะครับ ก็ถือว่ายังได้ความรู้ในเรื่องของการวาง IC นะ ก็ ทำให้ผู้ชมไม่เสียเวลานะ อย่างน้อยถ้ามันไม่ได้เนี่ยนะครับเพื่อนๆก็ได้ความรู้เรื่องการวาง IC ไป นะครับผมเองก็แค่ เสียต้นทุนค่าชิปไปหลายร้อยบาทเท่านั้นเองนะ ก็เพื่อคุณผู้ชมก็เสียสละได้นะครับเพื่อความรู้นะครับ คือถ้าเราไม่ลงทุนเราก็ไม่รู้นะ ไม่รู้ว่าใครจะทำให้ดูนะครับ ก็ต้องทำเองนะครับ <laughs> ไม่มีใครทำให้ดูก็ทำเองนะครับประมาณนั้น ก็ต้องอาศัยนี่แหละนะยูทูบเบอร์นะ ถ้าไม่มียูทูบเบอร์ก็คงไม่รู้นะครับ ก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวผมไปวางนะครับ ก่อนวางแล้วก็ทาฟักตรงขาไปนี่แหละนะครับทาฟักขาแล้วก็วางนะครับเอาวางลงไปแล้วก็บัดกรีไล่แต้มทีละขาเลยนะเดี๋ยวผมปิดกล้องก่อนเพราะว่า ผมจะต้องเอาหัวแทรกเข้ามานะยังไงมันก็ไม่เห็นอยู่แล้วนะครับ ก็ เดี๋ยววางเสร็จแล้วนะครับก็มันถ่ายให้ดูทีหลังนะ ครับหลังจากที่วางแล้วเนาะ นะครับก็เนียบเลยนะครับ วางเนียบเลยนะครับใช้หัวบัดกรีแต้มทีละขาเลยแต้ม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 ไปก็เสร็จแล้ว อ่ะ ตำแหน่งขาหนึ่งก็ถูกนะครับอ่ะถูกแล้ว อ่ะมาลุ้นไปด้วยกันนะครับ ลุ้นไปด้วยกันนะ นี่นะ ถ้าผมเปิดไฟเข้ามานะครับถ้าเกิดว่า เข็มไมล์กระดิกกลับหรืออะไรอย่างเงี้ยครับถือว่าใช้งานได้เลย แสดงว่าตัว IC ตัวนี้นะครับเป็น IC สำเร็จรูปนะครับทุกคนสามารถที่จะซื้อมาเปลี่ยนได้ถ้า IC เสีย นะครับมันก็มีไม่กี่ตัวหรอกครับที่จะเสียส่วนมากไดโอดมันก็ช็อตมันก็วัดได้ง่ายแต่ IC เสียนี่วัดยาก อ้าวเดินไฟเข้ามา3 2 1เอา ได้ครับได้เฉย ได้เฉยครับ IC สามารถทำงานได้นะ เดี๋ยวผมอาจจะเซตเข็มใหม่นะตัวพวกนี้นะเดี๋ยวผมเซตเข็มใหม่แต่เข็มกระดิกแล้วครับ เข็มกระดิกได้แล้วนะครับเดี๋ยวผมทำเข็มใหม่นะ ผมทำเข็มใหม่ผมทำนี้นะครับเข็มมันอาจจะอยู่ตำแหน่งนี้นะครับ เดี๋ยวผมเซตเข็มใหม่นะ เอาได้ครับได้เฉยเลย ได้เฉยนะครับเอาผมเซตตำแหน่งเข็มใหม่นะครับ อ้าวงานนี้ ฟุกแล้วครับน่าจะได้ตังค์แล้ว เดี๋ยวผมเซตเข็มใหม่นะ ดูนะ อ๋อได้ครับ ได้ครับได้ แต่เข็มนี้ยังไม่กระดิกครับเข็มนี้ยังไม่กระดิกนะมันอาจจะฝืด ได้แล้วได้แล้วนะครับได้แล้ว ตำแหน่งเข็มเราจะต้องปรับนะอันนี้ใช้การหมุนข้างนี้นะหมุนข้างนี้เดี๋ยวผมปรับใหม่ ถือว่าสำเร็จครับคุณผู้ชมนะ เดี๋ยวผมปรับใหม่นะ ปรับใหม่ เข็มอยู่ตรงนี้ อันนี้อย่างนี้ อันนี้มันเซตศูนย์เนาะมันต้องอยู่อย่างนี้ เดี๋ยวผมลองอย่างนี้เซตศูนย์นะอย่างนี้นะ ผมลองอย่างนี้นะ ผมลองอย่างนี้นะ3 2 1สำเร็จแล้วครับคุณผู้ชมสำเร็จแล้วนะ ได้ครับได้ครับ กินกระแสปกติเลย กินกระแสอยู่ที่134มิลลิแอมนะถูกต้องเลยนะครับกินกระแสถูกต้องนะ โอเคเลยสำเร็จเรียบร้อยงานนี้บอกเลยว่า เข้าเป้าครับคุณผู้ชมโอ้ถือว่าได้ความรู้ไปด้วยกันมากเลยนะครับคลิปนี้นะ ใครที่ติดตามอยู่นะครับใครเพื่อนช่างคนไหนนะก็ติดตามอยู่ได้ความรู้เต็มๆเลย นะครับ เรื่องการเปลี่ยน IC นะครับเรื่องการเปลี่ยน IC นะ ตัวนี้นะ วิธีการเปลี่ยนผมก็ได้บอกไปหมดแล้วนะวิธีการเปลี่ยนเริ่มยังไงนะครับIC เบอร์นี้นะเป็น T5AX6F นะครับT5AX6F-5CR7 นะครับสั่งซื้อจากเว็บจีนได้เลย นะครับเป็น IC สำเร็จรูปครับ วิธีการดูว่า IC ตัวไหนสำเร็จรูปหรือไม่สำเร็จรูปมาหรือเปล่านะครับให้ดูอย่างนี้นะครับ IC สำเร็จรูป จะมี pin ground จะมี pin ground เยอะ กว่าปกติ ผมสังเกตว่าที่ผมตัดสินใจซื้อมาเปลี่ยน IC ตัวนี้นะครับตอนแรกผมก็ไม่สามารถฟันธงได้เหมือนกัน แต่ว่า ผมใช้หลักความน่าจะเป็นครับ เพราะว่าผมดู pin ground เขาอะ pin ground เขามีตำแหน่งที่เยอะมากนะครับ มีประมาณสัก นับได้นะเกือบ10นะนับได้เกือบ10เนี่ยจาก100เนี่ยเป็น pin ground 10ประมาณ10 pin นั่นหมายความว่าอะไรนะครับ ถ้าเป็น IC ที่ถูกเขียนโปรแกรมมานะครับหมายถึงเขียนสดนะ มันจะไม่ค่อยมี ground เยอะนะครับมันจะมี ground แค่ส่วนมากก็ pin 2 pin 3 pin นะครับประมาณนั้น แต่ว่าอันเนี้ยมัน pin ground มันเยอะนะครับแล้วก็ ผมไปค้นดูเนี่ยดูราคาเนี่ยมันก็สูงอยู่นะครับผมว่าเอ๊ะมันน่าจะมี ที่มันแพงเพราะว่าเขาคิดว่าของเขามีประสิทธิภาพหรือเปล่าผมก็เลย ไปซื้อในเว็บจีนมานะครับก็ใช้เวลาสั่งซื้อนะครับก็ประมาณช่วงนี้นะเขามีทัวร์ลงเยอะนะที่ประเทศไทยเที่ยวบินมันก็เยอะใช่ไหมเขาบินเยอะ นะครับเวลาที่เราสั่งของเนี่ยช่วงนี้นะครับก็จะได้ไว นะครับประมาณนั้นโอ้โหสำเร็จแล้วครับ ก็เดี๋ยวผมเช็คการเชื่อมต่อพินอีกนิดนึงนะครับ ในการย้ำหัวนะครับย้ำหัวพินอีกนิดนึงนะครับแล้วผมก็จะลองเสียบเลขกิโลดูนะครับถ้าเลขกิโลขึ้นนะครับเลขทริปเซตอะไรได้นะครับแล้วเข็มไมล์กระดิกแบบนี้นะครับ ผมก็จะหยอดกาวนะครับหยอดกาวให้เรียบร้อยนะครับเพื่อไม่ให้ เวลาที่ขับรถไปเนี่ยนะครับมันสะเทือนนะครับกาวจะได้ไม่หลุดนะครับ แต่เป็นกาวหยอด จอโทรศัพท์ครับ มันสามารถที่จะแกะออกง่ายนะครับในอนาคตนะ test อีกรอบนะครับ test อีกรอบตอนนี้กินกระแสปกติแล้วครับกินกระแสอยู่135มิลลิแอมนะ จากเดิมคือกินประมาณ50นะครับอ่ะเดี๋ยวผมเซตนะ ผมเซตใหม่นะครับเซตใหม่นะ ตัวเดิมเลยนะครับตัวนี้นะตัวเดิมนะ ผมเซตใหม่นะ เดินไฟเข้ามาครับ3 2 1เนี่ยครับถ้าเข็มไมล์ปกติมันจะต้องมีการกระดิกแบบนี้นะครับกระดิก จากนั้นก็ วืดวืด เนี่ยครับอันนี้ปกตินะถ้าเป็นแบบนี้นะโอเคนะครับงานนี้ก็ บอกเลยว่าตอนแรกนึกว่าจะเข้าเนื้อครับแต่ พอเราตั้งใจทำนะครับก็ถือว่าประสบความสำเร็จ นะครับงานนี้ก็เข้าเป้าครับนะเข้าเป้านะ ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วก็หลอดไฟก็ติดดีนะครับติดทุกหลอดเลย นะครับไม่มีอะไรนะครับมีน้ำมันหมด มี Airbag ABS ติดปกติเลยนะครับเดี๋ยวผมก็ ไปย้ำขาหน่อยนึงนะครับขาบางขาเนี่ยมันยังไม่นูนนะครับมันยังแบนอยู่นะครับเดี๋ยวผมไปย้ำขา นะครับก็ถือว่าประสบความสำเร็จมาเช็คไฟอีกรอบนะครับ เช็คไฟผมใช้มัลติมิเตอร์เลยนะครับ เช็คไฟซิ ไฟเลี้ยงเข็มไมล์มาครบไหม นะครับเอาเช็คนิดนึงนะครับทำเสร็จแล้วแล้วก็เช็คนะครับเก็บข้อมูลนะครับเช็คแล้วก็เก็บข้อมูลนะครับไหน ground ground ตรงนี้แหละ ground ผมเอาตรงนี้นะ เนี่ยครับไฟมาแล้วนะไฟเลี้ยงเข็มไมล์นะ 4.6 นะ ตรงนี้นะ เนี่ยตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ 4.5 นะครับเนี่ยเห็นไหม ไฟเลี้ยงเข็มไมล์มาหมดเลยนะครับเนี่ย ตรงไหน ตรงกลางมันจะเป็น 1.5 โวลต์นะครับตรงกลางไม่ถึง6นะครับไม่ถึง4ไม่ถึง5โวลต์ นะครับไม่เป็นไรนะ เนี่ยอันได้แล้วเนี่ยพอดีอาจจะจับไม่สนิท เนี่ยไฟเลี้ยงเข็มไมล์มาทุกเข็มเลยนะครับถือว่าดีเลยนะครับถือว่าดีนะ อันนี้ก็คือวิธีการไล่ซ่อมตามลำดับนะครับไล่ซ่อมตามลำดับที่วงจรที่เราไม่เคยตรวจซ่อมมาก่อน นะครับมีวิธีการยังไงนะครับต้องอาศัย หลักการไฟฟ้านะครับหลักการทำไฟฟ้าแล้วก็ ถ้าจะให้ดีนะครับจะต้องมีตัวเทียบนะครับก็ต้องขอขอบคุณลูกค้าคนนี้นะก็ถือว่าพี่เขาก็ไว้ใจให้ผมได้ทำการตรวจซ่อมนะครับ พี่เขาก็เป็น FC นะครับ ทางช่องผมนี่แหละนะครับก็ขอขอบคุณมากเลยที่ไว้ใจให้ผมได้มีโอกาสได้ศึกษาตัวนี้นะครับ ผมเองก็ศึกษาจากความรู้จากมันเหมือนกันนะครับถ้าเราเริ่มมีพื้นฐานในเรื่องของไฟฟ้านะครับหรือพื้นฐาน เกี่ยวกับการเขียนโปรแกรมนะครับอย่างน้อยเนี่ยเราจะวิเคราะห์ได้ถูกนะครับว่าวงจรนั้นเนี่ย มันมีโอกาสความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนนะครับที่จะเสี่ยงซ่อม นะครับถ้ามีโอกาสเสี่ยงซ่อมแล้วมันได้เนี่ย นะครับงานนั้นก็ถือว่าคุ้มตัวที่1นะครับก็คือการได้ค่าอะไหล่คืนนะครับ คุ้มตัวที่2นะครับก็ได้ค่าแรงนะครับคุ้มตัวที่3นะครับตัวนี้สำคัญเลยนะครับ คุ้มตัวที่3เนี่ยนะครับก็คือการได้ความรู้ นะครับสำคัญมากนะครับคือการได้ความรู้ ได้มีโอกาสได้ศึกษาคอมโพเนนต์ได้มีโอกาสศึกษาวิธีการทำงานของเขาเนี่ยมันถือว่าเป็นห้องเรียนที่อยู่ในชีวิตจริงเลยนะครับเพราะฉะนั้น ในชีวิตเราเนี่ยนะครับ ผมเองเนี่ยผมจะไม่หยุดเรียนรู้นะครับเพราะว่าผมชอบการเรียนรู้มาก ผมจะไม่หยุดเรียนรู้และผมจะไม่หยุดทดลองนะครับเป็นสิ่งที่ผมรักมาตั้งแต่เด็กเลยแล้วก็เป็นสิ่งที่ ทำให้ผมมีชีวิตของผมในวันนี้แล้วก็ทำให้ผมได้มีอยู่มีกินทุกวันนี้นะครับก็เพราะว่า วิธีการรักการเรียนรู้นี่แหละนะครับ เราจะต้องไม่ทิ้งการเรียนรู้นะครับต่อให้เราไม่ได้อยู่ในระบบการศึกษา หรือว่าเราจะอยู่ในระบบการศึกษาอะไรก็ตามนะครับ การที่เราไม่ได้มีโอกาสศึกษา ดีๆเหมือนคนอื่นเขานะครับ มันก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่ประสบความสำเร็จเหมือนกับคนอื่นนะครับมันขึ้นอยู่กับว่าเรา เริ่มออกก้าวแรกหรือยังนะครับแล้วก็เราหยุดเดินหรือเปล่านะครับ ถ้าเราเหนื่อยเราหยุดพักได้ครับแต่เราอย่าหยุดเดิน นะครับการที่เราเดินช้าได้นะครับ แต่การเดินช้าของเรานะครับมันก็สามารถถึงจุดหมายได้เหมือนกัน เพราะว่าเป้าหมายปลายทางของทุกคนนะครับก็คือการมีอยู่มีกินการมีความรักมีความอบอุ่นนะครับประมาณนั้นก็คือ เป้าหมายก็คืออย่าหยุดเรียนรู้นะครับเพราะว่าการเรียนรู้เนี่ยสิ่งพวกนี้จะนำพาทุกอย่างมาให้เรานะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ FC ทุกท่านแล้วก็เพื่อนช่าง นะครับอย่าหยุดเรียนรู้นะครับผมเองก็ต้องเรียนรู้จากเขาด้วยนะครับอ่ะไปทดสอบอีกรอบนะ เข็มนะครับรับงานมาอย่าทำเข็มลูกค้าหักนะครับเพราะว่าไม่รู้จะไปซื้อที่ไหนได้นะ อ่ะ3 2 1ปั๊บ สั่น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  สั่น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 วืด วืด วืด แบบนี้คือเรียบร้อย นะครับแบบนี้คือเรียบร้อยเลย นะครับก็สรุปแล้วก็ฟันธงนะ IC ตัวนี้นะของ เรือนไมล์ Vigo นะครับสามารถซื้อสำเร็จมาใส่ได้เลยนะ ตัวนี้นะครับมันคุมอะไรบ้างนะครับ CPU ตัวนี้นะครับ คุมเรือนไมล์ คุมเรือนไมล์ generate ไฟต่างๆ generate error นะครับแล้วก็อ่านค่าจาก ROM ตัวนี้นะครับอ่านค่าจาก ROM อ่านเลขกิโลประมวลผลเป็นตัวเลขส่งมาจากเป็น segment ออกมาผ่าน LCD segment นะครับมันอาศัยข้อมูลจาก ROM ตัวนี้นะครับ ROM ตัวนี้มีข้อมูลอยู่นะ ROM ตัวนี้มีข้อมูลนะครับเป็นอยู่ประมาณสัก2กิโลไบต์นะครับตัวนี้เป็น CPU อ่านข้อมูลจากตัวนี้มาประมวลผลผ่านสัญญาณที่มันรับมาตามจุดต่างๆนะครับสัญญาณที่มันรับมาตามจุดต่างๆนะครับประมวลผลออกมานะครับขับเรือนไมล์ ขับเลขความเร็วขับความร้อนนะครับขับน้ำมันนะครับก็ประมาณนี้นะครับตอนนี้กินกระแส standby อยู่ที่130มิลลิแอมป์นะครับถือว่าปกติแหละนะครับกินกระแส standby ประมาณนี้แหละตัวดีก็กินประมาณนี้นะครับตัวดีก็กินประมาณนี้นะครับ IC ตัวนี้100ขาเต็มๆเลยครับ100ขานะ100ขาเต็มๆเลยโอ้โหเปลี่ยนไปได้ยังไงนะครับ ข้างละ30นะครับข้างนี้ข้างละ20นะครับ60 40นะ100ขา นะครับ ก็ตามที่บอกนะวิธีการเปลี่ยนนะครับใช้ลมร้อนเป่าปุ๊ดเดียวออกเลยประมาณ20วินะครับ ใช้หัวใหญ่ๆนะครับเป่า20วิบูท เร่งอุณหภูมิไปสัก390ถึง420นะครับ ปูดวนวนวนนะครับแล้วก็เอาแหนบเคลียร์นะครับถ้าหลุดปุ๊บเขา จะออกได้ครับก็เอาแหนบคีบออกมาเลยนะครับ จะทำให้พินสวยนะครับแล้วก็ใช้ลวดซับตะกั่วซับออกซับออกซับออกนะครับให้แบนนะครับจากนั้นให้วาง IC ลงไป นะครับจากนั้นก็ไหลทีละขาเลยนะครับไหลทีละขา ครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนช่างนะ แล้วก็ผู้ที่สนใจงานซ่อมแล้วก็วงจรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ เรื่อง IC ที่เขียนโปรแกรมมานะครับ เราจะดูยังไงนะครับ จุดสังเกตอีกอย่างหนึ่งนะครับของ IC สำเร็จรูปนะครับ ตำแหน่ง ground จะมีหลาย pin ตำแหน่ง ground มีหลาย pin เพราะอะไรนะครับเขาเอื้อประโยชน์ เขาทำเอื้อมาบอกว่าสมมุติว่า ground มาอยู่ทางด้านขวาก็ให้ใช้ทางนี้ละกัน ถ้า ground มาอยู่ทางด้านนี้ก็ให้ใช้ฝั่งนี้ละกันอะไรเงี้ยเขาเอื้อประโยชน์มา ให้คนที่ซื้อชิปของเขาไปเนี่ยนะครับ เพื่อออกแบบวงจรได้ง่ายขึ้นนะครับ ประมาณนั้น แล้วชิปเนี่ยก็ถูกเขียนโปรแกรมมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ถูกเซตโปรแกรมมาเรียบร้อย ถูกเซตวิธีการอ่านวิธีการ generate สัญญาณอะไรต่างๆนะถูกเซตมาเรียบร้อย นะก็ประมาณนั้น งานนี้ก็ถือว่าเข้าเป้ามากนะครับ เข้าเป้านะครับ ไม่ได้เข้าเนื้อนะ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ